สวัสดีจ้าพี่น้อง <coughs> มากินข้าวนะพี่น้องมาน้ำพริกปลาป่นเห็นไหม น้ำพริกปลาแห้ง Mae Na เฮ็ดเอง กินก็ลวกผักเนาะ ผักก็มีหลายหลายแต่บ่เคยได้ลวกกินจักเทื่อโอ้ยฮ้อนแท้พี่น้องเอ้ย อืม ผักหมแหม ผักหมมาจากบ้านเฮาเนาะแต่ว่าเอาเม็ดมาปลูก ไข่เยี่ยวมาก ไข่เยี่ยวม้า พอกินกับอันนี้นะมันแซ่บ น้ำพริก พริกปลาป่นโอ้สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง อืม อืม ผักตะโก้ง ขึ้นผักหยัง ผักใบใหญ่แม่นบ่ อืม อืม อันนี้ สรรพคุณดีเด้อพี่น้อง อันอยู่ตามร้าน ห้างขายผักมีขายแต่อันอันนี้ Mae Na ปลูกอยู่ในสวนเนาะ เนี่ย ผักตะกง อืม แซ่บ ไข่เยี่ยวมากแซ่บ อัน ปลานี่ที่ตกมาเนาะนี่ มาเฮ็ดปลาแห้งแล้วก็เฮ็ด น้ำพริกปลาแห้งไหม Mae Na เฮ็ดหลายหลาย แต่ว่า เฮ็ดขายนำเนาะพี่น้อง น้ำพริกปลาแห้งไหม พริกปลาป่นน่ะ มะเขือส้ม อืม อืมแซ่บ ไข่เยี่ยวม้ามันมันเนาะ มันมัน อืม สรรพคุณหลายหลายพี่น้อง เฮ็ดแต่งานมื้อใดก็ลืมกินข้าวอันนี้จน สิเที่ยงคืนแล้ว ประเทศเดนมาร์กเนาะ ไปกินข้าว ข้าวเช้าข้าวสวยข้าวแลงกินพร้อมกันจบ อืม เว้าถึงวัคซีนเนาะ มื้ออื่นสิไปฉีดเข็มสุดท้าย วัคซีน สิไปฉีดเข็มสุดท้ายจักสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิห่อข้าวไปกินนำพี่น้องเอ้ยฉีดมารอบแรกฉีดมานะ มันก็บ่ปวดปานใดดอกแต่มันง่วงมันเฮ็ดให้เราง่วงแหม แต่ว่ามื้ออื่นสิเป็นอาการจั่งใดเพราะว่ายามื้ออื่นนี่มันสิข้นกว่ากว่ายาเข็มแรก อันนี้เป็นเข็มที่สอง เว้าถึงอัน เว้าถึงวัคซีนเนาะพี่น้อง เหลือโตนพี่น้องอยู่เอ่อคนอยู่เมืองไทยเนาะ ฉีดก็เสียตังค์ ตอนแรกอัน Mae Na มาเดนมาร์กเนาะ ลูกหลานก็บ่ค่อยหลายดอกเดี๋ยวนี้ลูกหลานหลายหลายคันสิเสียเงินให้ฉีดกันก็ โอ้ ครึ่งล้านก็สิพอบ่พี่น้องเข็มตั้งสี่พันห้าพันเนาะเมืองไทยแหมเขาฉีดกัน แต่ว่าอยู่เดนมาร์กเด้อประเทศเดนมาร์กเด้อจ้าแต่ประเทศอื่นบ่ฮู้นะแต่ประเทศเดนมาร์กฉีดฟรีจ้า วัคซีนวัคซีนอย่างดีเนี่ยวัคซีนกันโควิดเนาะ ฉีดอย่างดีแต่ว่าเว้าถึงก็เหลือโตนพี่น้องอยู่เมืองไทยอยู่ดอกแต่อันอันอิหยังก็ คัน คือคือวัคซีนอันยี่ห้อที่ว่ามันบ่ดีเนาะซิลิก้าอิหยังนั่นนะเขาเขาบ่ใช้อยู่ประเทศเดนมาร์กเดะเขาบ่ใช้ เขาสิหาอย่างดีดีคือคือมันมันเฮ็ดให้คนพิการได้แม่นบ่แต่บ่รู้คือกันอันประเทศไทยเขาฉีดมันเป็นจั่งใด แต่ว่า ทั่วประเทศน่ะซิลิก้าเขาบ่ใช้กันแล้วที่ว่ามันอันตรายสำหรับเอ่อ ประชาชนเนาะ สำหรับคนไข้ก็ว่าเอิ้นว่าคนไข้ก็ได้ แต่เพียงแต่ว่า แต่เดนมาร์กเขาสิเอ่อหมอเขาบ่อนุญาตให้ฉีดยายี่ห้อนี้ แต่มื้ออื่น Mae Na สิไปฉีดน่ะเป็นเป็นเอ่อโมเดร์น กับเอ่อ Pfizer มีมีสองยี่ห้อเนาะอยู่เดนมาร์ก ที่เขาฉีดให้อันนี้มันเป็นอย่างดีเลย เข็มเข็มสุดท้ายมื้ออื่นสิไปฉีด แต่ก็ เว้าไปก็เอ่อคือว่าน่ะเนาะ เหลือโตนพี่น้องเมืองไทยถ้าเอาขึ้นมาฉีดได้เนาะมาเฮ็ดอั่นอยู่นี่เนาะก็สิเอาอยากเอาพี่เอาน้องขึ้นมาฉีดยาเนาะผู้ป่วยก็มีผู้บ่ป่วยก็มี มันหลายคนเนาะยาก็แพงแพง เพื่อเขาสิได้อั่นเงินเดือนเนาะแต่ละเดือนน่ะแหม สะสมมามันสิพอกินบ่เพราะ คันสิเอาไปตรวจโควิดก็เสียตังค์เนาะอยู่เมืองไทยแหมเสียตังค์ ก็ตรวจอีหลีน่ะตรวจเช็กให้ละเอียด
Har du plads i fryseren?
นาย jeg tror om lidt det det tror ตัวพี่น้องลูกชายมาถามสิเอาน้ำแข็งใส่ตู้เย็น ไอ้ kan kan du tage den her ไอ้คือแอะซอโทษขอโทษหลายๆเดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ
Hvorhenne?
นะ
Er du live på YouTube?
เอ๊ะ วิดีโอไปแล้ว ถ้าได้คือแอะ jeg skal tage med i morgen.
Tørret kød.
Jeg tager kø og det ja. คุณได้ให้ย้อน
Det er ikke
เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องลูกมากวน สิซอยอันเขาสิเอาน้ำแข็งใส่ตู้เย็นเดี๋ยวเนาะ
Det er en fin trøje, du har på.
plads เดี๋ยว plads จะเดี๋ยว plads พ่อคืบสมัย
Det er jo den mindste, de har på McDonald's.
Ja.